ร่างกายไปจากเรา กันแสงเศร้า ธรณี มวยเขาตอบบอกเลยดี ดวงชีวี ไม่คืน เขาตอบคอยเป็นสายชีวังวายขาด ที เพื่อไว้ คุณความดี คงสังมีพุทธันดร ฟังก่อนพันที่มา ฟังลีลา เป็นคำกร ยึดจำนำคำสอนและคำตอนพุทธการ
มีมาแต่ช้านานโพธิญาณบำเพ็ญตน อบรมสาธุชนจนล่วงพ้นนิรพานสังขารานิจจังทุกภาวังยาชี หมุนเวียนเปลี่ยนวิธี คงความดีชั่วไว้ตา
ทุกขัง อนัตตากล่าวไว้ว่าทุกทั้งปวง ของรักและของหวงในทั้งปวงไม่จีรัง อย่าประมาทจะพลาดพลังคำคำสั่ง ให้สังวร ยึดเป็นอุทาหรณ์จุลีกร วันทาจุลีกร
ผู้นั้นอ่อนน่ะเนาะ ผู้ข้างทิศเหนือนั่นอ่อนอ่อน
น้อยๆว่าผู้น้อยๆเป็นลำข้างล่าง
อืม
ขอสวดสวยงามมากนะครับ ถึงแม้อากาศจากบ้านนาเรียงถือว่าขอบพระคุณครับทั้งผู้รำหน้าไฟและก็ท่านที่มอบทุนขอบพระคุณนะครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับต่อไปเป็นพิธี ทอดผ้าบังสุกุลและก็ซองปัจจัยบังสุกุลกับผมในนามตัวแทนเจ้าภาพก็ต้องประทานอภัยมาณโอกาสนี้ด้วยที่ไม่สามารถ เรียนเชิญทุกท่านทอดผ้าบังสุกุลและก็ซองปัจจัยบังสุกุลครบทุกคนก็ต้องประทานอภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับและที่ทางเต็นท์ด้านหน้าเมรุสถานตามรายชื่อ หลานชายผู้วายชน เรียนเชิญคุณพ่อไพวงศ์ศรีวิจารณ์ พี่ชายผู้วายชนครับ